เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม MRSilver ในเกม Pakapow Friendship Never Ends ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการยกระดับดาวอุปกรณ์ ว่าเราจะทำยังไงถึงจะสามารถยกระดับดาวได้จำได้ว่า patch ก่อนหน้านี้มันต้องใช้อาวุธที่เหมือนกันหรืออุปกรณ์ที่เหมือนกันในการยกระดับ แต่ณตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับแค่เรามีอุปกรณ์ประเภทเดียวกัน ระดับดาวเท่ากัน เราก็สามารถยกระดับได้แล้ว เดี๋ยวใน part นี้ผมจะพาเพื่อนๆมายกระดับกิจแสงสุริยันขึ้นสู่ 3 ดาวแล้วกันเนาะแต่การยกระดับดาวเนี่ยต้องใช้เงินเยอะนิดหน่อยนะ แล้วก็บอกเลยนะครับ การที่ยกระดับดาวได้แบบนี้ มันจะบวกค่า status ให้อย่างมาก เผื่อเพื่อนๆไม่รู้ไงยังใช้พวกของสีทอง1ดาวอยู่อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแค่เปิดให้ได้อะไรก็ได้ฮะ สีทองหน้าตอนนี้ก็ค่อยเอามายกระดับดาวก็เพียงพอแล้ว อยากเล่นสายไหนจัดไปได้เลย ผมจะเดินลงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ เราต้องลงที่ร้านค้าอุปกรณ์ให้ได้ก่อนนะครับเนี่ยจะเป็นโรงตีเหล็กประมาณนี้ฮะ โรงขายอาวุธ เมืองแรกก็ดีหน่อยนะแล้วก็มันจะมีพวก อาวุธดาบคาถาเวท ขวานอะไรพวกนี้จะยกระดับดาวได้ง่ายมาก แต่ถ้าเป็นพวกหอกเนี่ยมันจะไม่มีของยกระดับดาว มันจะเป็นข้อเสียเปรียบของอาวุธประเภทหอกอย่างมากเลย คือมันจะมีอีกทีก็คือ4ดาวเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะยกระดับดาวใช่ไหมเดี๋ยวผมซื้อมีดมาก่อนแล้วกันนะ ราคา400นะครับ ปั๊บ แล้วก็เดี๋ยว ซื้อมีดมาอีกอัน เพราะว่ามีดมันไม่มี1ดาวมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าในร้านค้ามันไม่มีขายนะครับ หลังจากที่เราซื้ออุปกรณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็มาทำการตีบวกมีด นะครับ ให้ถึงบวก10เราถึงจะสามารถยกระดับดาวได้ การตีบวกก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เงินเนี่ยในการตีบวกมันจะเท่ากัน ถ้าเป็นของ1ดาวนะ ส่วนของ2ดาวมันก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปอีก ซึ่ง status ดาวแรกเนี่ยโคตรเกลือบวกโคตรน้อยนะครับ1บวก อย่างว่าก็บวกตามราคาเงิน แต่ถ้า2ดาวไปแล้วนะ บวก status ให้เยอะมาก ยิ่ง3ดาวไปแล้วนะ บวก status เยอะขึ้นอีก ผมพูดไปด้วยนะ <laughs> ผมกดอย่างนี้ <laughs> ผมเอา auto ออกก็ได้มั้ง ไป โอ้โหบวก6แล้วฮะ อย่าแตกบ่อยก็เพียงพอ บวก7แล้วครับ คืนสู่บวก8บวก9จืดบวก10 80% แตกไม่แตก ติดไหมโอเคติดฮะ ก็กดเลื่อนขั้นได้เลยเมื่อบวก10เรียบร้อยแล้ว ใช้อาวุธประเภทเดียวกันนะ แล้วก็มีระดับดาวเหมือนกัน แล้วก็อาวุธนั้นนะมันจะมีจำกัดดาวอยู่ที่ว่ามันจะเลื่อนขั้นได้กี่ดาว ถ้าเป็นสีแดงก็เลื่อนขั้นสูงสุดได้3ดาว โอ้แต่ผมบอกเลยนะว่าแค่นี้ใครมี3ดาวก็โหดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสังเวยสีแดงไปด้วยเลยแล้วกัน มาหาเลื่อนขั้นนะครับ ใช้อันนี้เนาะเราไม่ใช้2ดาวนะอย่าไปกด2ดาวนะแล้วก็บางทีถ้าเพื่อนๆเปิดกาชาได้พวกมีด3ดาวหรืออุปกรณ์3ดาวมาเก็บไว้นะอย่าไปขายเพราะว่าการขายร้านค้ามันมีราคาสูงมาก แต่เอามาทำให้เกิดประโยชน์อัพของขึ้น4ดาวจะดีมากกว่านะครับ เพราะว่าอัพของ4ดาวมันอัพยากเนาะตอนนี้ผมก็มี2ดาวนะครับสีขาวเนี่ย2ชิ้นเรียบร้อยแล้วคราวนี้ผมก็จะสามารถยกระดับดาวของกิจแสงสุริยันได้แล้วนะครับขึ้นสู่3ดาวการยกระดับนี่ฮะกดเลื่อนขั้นเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนก่อนหน้านี้เลย ใส่ของเข้าไปฮะที่มีระดับดาวเท่ากันแต่ก่อนที่เราจะเลื่อนขั้นเดี๋ยวให้ดู status ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับพลังโจมตีจะอยู่ที่95พลังเวทจะอยู่ที่31 speed จะอยู่ที่81เลื่อนขั้นมาแล้วตอนที่ยังไม่บวก status มันจะลดนิดนึงนะแต่ถ้าเราทำการตีบวกเรียบร้อยฮะ status มันก็จะพุ่ง นี่เห็นไหมมันก็จะเหลือเท่านี้นะฮะลดไปเยอะเลยโอเคก็ทำการอัปเกรดนะครับอัปเกรดทีนึงดิ <laughs> ขึ้นมาโคตรเยอะใช้ 3,000 นะจัดไป ดืบเอา status เดินคืนมาก่อน ช่วงแรกอย่างว่ามัน 100% เนาะ บวก2นะครับบวก3บวก3เริ่มมากกว่าเดิมแล้ว บวก4นะครับโอ้ย status พุ่งเป็น100เลยไหม บวก5นะครับใช้เงิน 15,000 แล้วโอ้โห เงินเยอะจริงๆ หมายถึงใช้เงินเยอะจริงๆเราเนี่ยไม่ค่อยมีเงินแล้วเนี่ยเงินหมดแล้วฮะบวก6นี่โอ้โหบวกถึง110แต่เงินไม่มีตอนนี้ขาดอีก 10,000 ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะตีว่าเราได้แค่บวก5เนาะแล้วก็ค่าเจาะรูเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับอุปกรณ์โล่ก็เหมือนกันนะครับใช้ของที่มีระดับดาวเท่ากันหลักๆเลยก็คือเราหาเงินมาเยอะๆแล้วกันในส่วนของวิธีการหาเงินนะครับผมขอพูดถึงหน่อยแล้วกันเนาะในช่วงแรกเนี่ยเราสามารถหาได้จาก quest มีพวก quest รายวันที่จะทำให้เราได้รับเงินแต่ผมทำไปหมดแล้วมีพวก quest รายสัปดาห์ใน1สัปดาห์เนี่ยให้ปล้นอย่างน้อย1ครั้งเราจะได้สัปดาห์ละ 40,000 แล้วก็จะมีพวก quest ครั้งเดียวนะครับอันนี้จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินเยอะมากก็จะมีทั้งกำจัด monster และถ้าเราทำการกำจัดบอสเมือง20ครั้งเนี่ยก็จะได้รับตั๋วเปิด6ดาวด้วยเหมือนกันแล้วก็จะมีพวกต่อสู้ใน arena 10ครั้ง50ครั้งแล้วก็ตรงนี้ฮะใช้ item ครบ70ครั้งก็จะได้รับเงินส่วนใหญ่ item เนี่ยเราใช้เกือบทุก turn อยู่แล้วนอกจาก quest แล้วก็ยังมีในส่วนของอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมากน้อยแล้วแต่อีเวนต์นั้นๆนะอันนั้นก็อีเวนต์จบไปนอกจากนี้เราสามารถหาได้จากหมู่บ้านที่เราพิชิตบอสไปแล้วได้ด้วย แค่เราเดินตกนะครับเดี๋ยวผมเดินไปหาหมู่บ้านก่อน โอ้ โดนทีนิดหน่อยนะครับ17เข้าได้ทุกหมู่บ้านเลยเนี่ยเห็นไหมหมู่บ้านละ 8,000 ถ้าเราทำการอัปเกรดหมู่บ้านพวกนี้ก็จะเป็น 15,000 ถ้าเป็นเลเวล2ระดับ2เราก็สามารถหาเงินจากตรงนี้ได้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะไปหมู่บ้านไกลๆเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเวลานั้นเดี๋ยวผมจะไป map อื่นไปตีบอสด้วย กดรับเงินนะครับ ส่วนในการอัปเกรดหมู่บ้านเนี่ยมันต้องใช้ของเยอะมากเอาจริงๆไม่ค่อยแนะนำให้อัปเกรดเท่าไหร่ถ้าเราไม่ขยันพอปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับวิธีต่อมาเนี่ยเราสามารถหาได้จากคาสิโนซึ่งคาสิโนเนี่ยมันจะเปิดหลังจากที่เราน่าจะสู้บอส map นี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ map ป่าคือเราต้องผ่านบอส5ตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปสู้บอส2ตัวนะครับใน map ล่าง map ป่าถึงจะเปิดเราค่อยไปป่าอีกทีนึงส่วน map ข้างบนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเปิดหรือยังอันนั้นก็รอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะต่อเลยแล้วกันเนาะสำหรับวิธีต่อมานะครับเราสามารถหาได้จากการขายพวกไอเทมที่ไม่ได้ใช้มันจะมีเทคนิควิธีการปั๊มไอเทมอยู่เดี๋ยวผมให้ดูราคาไอเทมก่อนแล้วกันนะครับ เข้าร้านไหนได้รู้สึกว่าจะเข้าไม่ได้เลยโอเคเก็บตังค์ตามหมู่บ้านก่อน <laughs> ฟืบตังค์นิดหน่อยก็เอาแล้วช่วงนี้ จัดมา 9,000 เอาไว้ตีบวกก็ดูไอเทมที่เรามีนะครับว่าเราจะสามารถขายได้เท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นพวกไอเทมที่เพิ่ม buff อย่างเงี้ยมันจะขายได้ 2,500 เนี่ย 2,500 2,500 แต่ถ้าเป็น spinner เนี่ยมันอยู่ที่ระดับของ spinner ยิ่งมี spinner หลายอันมันก็ยิ่งแพงและพวกไอเทมยาฟื้นฟูเนี่ยมันก็จะถูกหน่อยเนาะ อันเนี้ยมันจะปั๊มตังค์ได้ยังไงมันปั๊มตังได้นะครับถ้าเพื่อนๆเล่นในส่วนของคลาสอาชีพ Alchemist ก็จะเป็นคลาสนักเล่นแร่แปรธาตุอันนี้นั่นเองคือเขามี skill ติดตัวเป็น Alchemy ซึ่ง skill นี้จะมีโอกาส 50% Copy ไอเทมแบบกดใช้อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะวางไอเทมไหนไว้ในกระเป๋ามันจะสุ่ม Copy ในกระเป๋าแล้วก็ถ้ามีของขวัญเนี่ยเขาก็จะสุ่มของขวัญด้วย เราก็ทำการกดเดินแบบปกติไปได้เลยนะครับจะเข้าเมืองไม่เข้าเมืองก็ได้ซึ่งมันมีโอกาส 50% อยู่แล้วเนาะ อาจจะกดยอมแพ้หรือกดสู้ก็ได้เหมือนกันเขาจะสุ่มทุกรอบเนี่ย skill มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ผมก็จะได้รับไอเทมซ้ำก่อนหน้านี้ผมมี super spinner อยู่แค่2อันเท่านั้นตอนนี้เพิ่มมาเป็น3อันแล้วเห็นไหมเราก็กดใช้ไปฮะใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยถ้าเราเปลี่ยนคลาสเป็นอาชีพนี้เรียบร้อยแล้วซึ่งการเปลี่ยนคลาสเป็นอาชีพนี้ต้องทำยังไงบ้างเราต้องทำการเก็บ job นักบวชให้เลเวล9แล้วก็เก็บ job โจรให้เลเวล9ถึงจะสามารถเปลี่ยนเป็น Alchemist ได้นั่นเองแค่นี้เราก็เล่นแบบปกติก๊อปของไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปขายได้เลยนะครับถ้าใครเปิดกระเป๋าเยอะมีเพชรในช่วงแรกก็สบายยิ่งมีกระเป๋าหลายช่องเราก็จะบรรจุไอเทมได้เยอะมากขึ้นนั่นเองอย่างน้อยเราก็ 2,500 แล้วนะครับแล้วมันมีของที่แพงมากกว่านี้หรือเปล่ามีนะครับของที่แพงมากกว่านี้ก็จะเป็นในส่วนของแกน warp ลูกแก้ว warp ราคามันจะอยู่ประมาณ 7,500 มั้งราคาพื้นฐานมันจะสูงหน่อยก็คือของพวกนี้เราจะขายได้ครึ่งราคานั่นเองหรือเราจะก๊อปปี้กล่องก็ได้นะครับคือถ้ามาได้กล่องเมืองไหนมาเราก็เอาไปส่งเมืองนั้นได้เลยบางทีเราอาจจะได้กล่องละ 5,000 เลยนะอยู่ที่ว่ามันจะได้กล่องของเมืองไหนนั่นเองเดินเข้าทีเดียวกล่องเยอะก็สบายอันนี้ก็คือวิธีในการปั๊มตังค์นั่นเองนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปลอง damage ของอาวุธที่ยกระดับดาวมาดีกว่านะครับว่ามันจะแรงขึ้นสักแค่ไหนผมก็ซูมเข็มทิศเลยแล้วกันนะฮะ มาอยู่นี่แล้วแบบนี้โอเคลงบอสเลยจัดไป ชืบ แต่ถ้ามีดาบไทเทเนียนะยกระดับขึ้นสู่3ดาวได้บอกเลยว่าความสามารถของตัวละครเนี่ยเยอะโคตรเลยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะใช้เวทมั้ง แต่ป้องกันก็ได้นะโอ้ เปิด buff โล่ก่อนเลยนะ ก็ตีธรรมดาแล้วกันนะ <laughs> โอ้ยดีนะไม่กด strike งั้นโดนเคาน์เตอร์หน้าแหกเลย โอ้ยมี strike ด้วยโอ้ยโดนไป53นะครับ บอกเลยเพลินๆดู speed ของเราอยู่ที่109นะครับพลังโจมตี109 def 133แจมโพด แทงเข้าไปอีกทีนึง โอ้เลือดเยอะอยู่เนี่ย โอ้ย strike แล้ว โอ้ไร้กาด แทงเข้าไป เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวถ้าผมกดเคาน์เตอร์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะปล่อยเวทเลย เอ้ยเอาว่าได้เรื่องได้อยู่นะครับ แทงเข้าไปอีกโจมตีธรรมดา500อ่ะ ยังไงล่ะยังไงเสียโอ้ยปล่อย skill แล้ว โอ้ยดีหลบได้ สายหลบมันดีอย่างนี้เลยน่ะโช <laughs> แม่นโคตรเยอะยังหลบมอนแม่งโหดจริงๆ ชิล เลเวลเด้งนะครับ ไอตัวนี้ผมเล่นเป็น mage fighter นะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองไปหวด arena กันสักนิดนึงละกันฮะกดไปอยากบวกร่างกายอยากปะทะอาวุธ3ดาวแล้วมันอย่างเงี้ยนี่แหละมาเจอผู้เล่นแล้วแป๊บเดียวเอง เจอใครเลเวลเท่าไหร่โหเจอเลเวล14นะครับเราได้โจมตีก่อนเรามีพลังป้องกันเวทอยู่ในระดับหนึ่งเรากดตีธรรมดาไปเลยฮะ เขากัน เกือบตายแล้วใช่ไหมกันเวทฮะ ฟืบโอ้ยหลบได้ <laughs> เฮ้ยเขาจะปล่อยเวทอีกแล้วกดกันเวทอุ้ยหลบได้ตีเอาไว้ <laughs> ใส่แต่เอ้ยหลบได้แม่ง ไอ้เหี้ยแทงเข้าไปอีก หลบได้ไหมเล่า นอน ยศขึ้นเลยเห็นไหม ก็เก็บให้จนกว่าแรงจะขึ้นระดับสูงได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นวิธีการหาเพชรได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับยิ่งเราอยู่แรงสูงนะเนี่ยโอ้โห นอกจากนี้ยิ่งเรามี status เยอะเนี่ยเราสามารถไปลงโคลอเซียมได้ด้วยนะครับอย่างน้อยๆก็น่าจะเป็นตัวละครพวกนี้โยมมาโทษก็สู้ได้เดี๋ยวค่อยลองสู้แล้วกันตอนนี้ขอเก็บ job ของ mage หน่อยละกันนะฮะซึ่งถ้าผมเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิว skill ของคลาสอาชีพ mage อีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็พาเพื่อนๆไปดูด้วยว่ามันจะโหดขนาดไหนคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับเกม Pakapow Friendship Never Ends เจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไหนว่า monster อุ้ยปีศาจทั้งล่างอุ้ยปีศาจตรงนี้ อุ้ย